สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสไลม์วันฮาโลวีนกันนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ ถ้วยนะคะพลาสติก มีฝาครอบยิ่งดีค่ะ ต่อไปเทปกาวค่ะ ไว้ทำนิ้วมือ สีผสมอาหารนะคะ สีแดง ช้อน ปากกาดำปากกาแดงค่ะ กรรไกรนะคะ กลีเซอรีนบอแรกค่ะ แบบนี้ไม่อันตรายนะคะ ทาปากได้ค่ะ แก้ร้อนใน อันนี้ก็เอาไว้คนนะคะ เป็นถ้วยเล็กๆ ลูกปิงปองค่ะ ต่อไปก็สำลีนะคะ สำลีนะคะ ต่อไปก็เป็นกาวน้ำใสค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำกันเลยนะคะ เราจะมาทำนิ้วมือกันก่อนค่ะเด็กๆ นิ้วมือทำไม่ยากเลยนะคะ คอยดูนะคะ ทำตามคลิปก็ได้ค่ะ ผ่านไปสัก 2-3 รอบเลยค่ะ พยายามหาหรือเลือกซื้อที่เป็นเทปกาวสีประมาณนี้นะคะ ขาวๆขุ่นๆค่ะ มันจะออกมาเป็นเหมือนผิวเราเลยค่ะ ตรงเนี้ยเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตรงนี้ถ้าใครใช้ไม่เป็นเราสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เพราะมันเป็นของมีคมค่ะ ค่อยๆตัดเลยค่ะ ช้าๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะเขาออกมาค่ะ ก็จะได้เป็นบล็อกนิ้วเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เทปกาวพันอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อที่ให้เขาอยู่แล้วก็เป็นทรงมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ชำนาญ เราให้พี่ๆ คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ นี่ จากนั้นเราก็ใช้อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สำลี ยัดเข้าไปเลยค่ะ เวลาจับจะได้ไม่ยุบไงคะ แล้วก็นิ่มๆ เหมือนนิ้วจริงๆค่ะ นี่ปากกา ตรงนี้เราอาจจะต้องใช้อะไรคะ ทักษะการวาดภาพหรือวาดรูปนะคะเด็กๆ ฝึกสังเกตด้วยค่ะ เอ๊ะ เหมือนไหมอะเด็กๆ โออยู่นะ ลองทำกันดูนะคะ เราจะใช้สีแดงที่เราจะทำเป็นสลามเลือดนี่แหละค่ะ ทำเอาสำลีตรงปลายนิ้วอะค่ะ ที่เรายัดไปนะคะ มาจุ่มค่ะ พยายามให้เป็นเหมือนเราโดนตัดนิ้วจริงๆอะค่ะ ตกแต่งนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆว่าจะต้องมีอะไรคะ รอยเลือดไหลยังไงเอ่ย ก็สนุกดีนะคะ จะเหมือนไหมนะ อ๋อ ตรงเล็บค่ะ เล็บนิ้วปลอมอะค่ะ ถ้าบ้านใครมีเล็บ เอามาใส่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเล็บ มันจะดูสมจริงนะคะ ต่อไปลูกปิงปอง เอามาทำเป็นลูกตาค่ะ บางทีลูกปิงปองอาจจะมีโลโก้มาให้แล้ว เราก็เอาตรงโลโก้ทำเป็นลูกตาดำได้เลยนะคะ ปากกาเขียนเลย น่ารักน่ารักค่ะ หรือน่ากลัวดีเอ่ย เอาถ้วยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ อันนี้คือช้อนที่เราเทสีผสมอาหารเมื่อกี้นี้นะคะ เราจะเทลงไปก่อนนะคะ พร้อมกับเทกาวน้ำใสค่ะ เราใช้ปริมาณนะคะ 10 ช้อนโต๊ะค่ะ นับไปเลยนะคะ 10 ช้อนโต๊ะก็กำลังดีนะคะ สำหรับใส่ถ้วยใบนี้นะคะ ส่วนกลีเซอรีนนะคะ ถ้าสีแดงของเลือดสลามยังไม่โอเคเราก็ใส่ได้ ใส่เพิ่มไปค่ะ ให้เป็นสีแดง กลีเซอรีนนะคะ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้น หรือค่อยๆใส่ค่ะ ทีละนิด ถ้าเราใส่เยอะ สลามเราจะแข็งค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้คือต้องระวังนะคะ ถ้ากลีเซอรีนบอแรกเราใส่เยอะเกิน จะทำให้สลามเราแข็งค่ะ ค่อยๆเติมก็ได้นะคะ เฮ้ย ยืดยืดสนุกค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะ เล่นได้แล้วนะคะ นี่ สามารถอยู่ในกล่องที่มีฝาปิดได้ 2-3 วันเลยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ลองทำเล่นกันดูนะคะ อยู่บ้านว่างๆค่ะ วันฮาโลวีนนี้เรามีอะไรสนุกๆทำแล้ว เย้ ถ้าใครชอบนะคะ หรือใครมีข้อติอยากเสนอแนะหรือชม สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ พูดคุยกันค่ะ นี่ จะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ